วันนี้พา FC มาชมวิวตอนเย็นๆนะครับ ที่อ่างเก็บน้ำแถวๆลพบุรีนะครับ บรรยากาศยามเย็นครับดวงอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้าครับบรรยากาศนะครับ นะครับวิวภูเขานะครับ เขาโหนกเขาโหนกครับ คนมาเยอะมากเลยครับวันนี้ วันอาทิตย์วันหยุดครับ โอ้บรรยากาศเหมือนตลาดเลยครับ นะครับบรรยากาศยามเย็นนะครับ เหมือนตลาดเลยครับ บรรยากาศดีมากครับ ยามเย็นครับลมเย็นๆครับ ริมอ่างเก็บน้ำครับ คนมาค่อนข้างจะเยอะแล้วครับ วันนี้วันอาทิตย์วันหยุดนะครับ คนหาที่มาพักผ่อนดูชมวิวครับบรรยากาศ อ่างเก็บน้ำครับ อันคือเขาโหนกนะครับ เขาโหนกนะครับ แล้วตรงนู้นจะเป็นวัดนะครับ